ราณทั้งเก่านะครับเพื่อนแต่สวยมากๆเลยนะครับสำหรับเหรียญนะครับ1สตางค์5สตางค์นะครับ10สตางค์25ตังค์50ตังค์แล้วก็1บาทตาแผ่นดินแบบนี้แบบนี้นะครับ สวยๆโบราณโบราณแบบเนี้ยสวยแบบโบราณนะครับ สวยแบบโบราณนะครับ แถว6เหรียญเนี้ย100เดียวนะครับ แถว6เหรียญนี้100เดียวนะครับ รับไป3แถวเลยนะครับ ขอบพระคุณนะครับพี่นะครับ พี่สำราญนะครับ จากโรงเลื่อยบางม่วงนะครับ ตะกั่วป่าพังงานะครับ รับกันไปแบบนี้ทั้งชุดทั้งกระดานนะครับ ทั้งชุดทั้งกระดานนี้นะครับ1,000เดียวเท่านั้นนะครับ ได้เหรียญราชินีเก้ามวยผมนะครับ เหรียญครุฑนะครับ เหรียญตาแผ่นดินนะครับ ราชินีเก้ามวยผมนะครับ เหรียญเสด็จย่านะครับ แล้วก็เหรียญเรือนะครับ เหรียญเรือนี่เหรียญละ6บาทนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เรือ5บาทเหรียญละ20บาทนะครับ ตอนนี้พร้อมจัดส่งแล้วนะครับ ทั้งหมด1,000เดียวครับ ขอบพระคุณนะครับพี่สำราญครับ ตอนนี้ตีพร้อมจัดเดินทางแล้วนะครับโรงเลื่อยนะครับ บางม่วงนะครับ ขอบพระคุณพี่สำราญครับ